สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กับนิหน่าแล้วก็พี่อาย พี่แจ็คกี้บินไปเนเธอร์แลนด์
ค่ะ ก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างประเทศนะคะ ก็ปล่อยให้สองคุณแม่นะคะ คุณแม่น้องแพท
เอออัพ
แล้วก็คุณแม่น้องเอมี่
อัปเกรดมาแล้ว <laughs> อัปเกรดมาแล้ว
ให้สถานะคุณแม่น้องแพท
เออก็วันนี้นะคะข่าวฟุตบอลเยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเอ่อฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อืม ใช่ก็มาดึกๆมาเช้าๆเนี่ยค่ะ ไฮไลท์ต่างๆนี่เราก็เก็บมาให้ดูกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วมาดูกันเลยในช่วงนี้กับ Score Express ค่ะ Score Express มาดูคู่ที่หลายๆคนต้องช็อก
เออ ช็อกมากกับเยอรมัน
นะเกิดอะไรขึ้นคะเยอรมันเจอกับสวีเดนนะคะครึ่งแรกนาทีที่แปดเยอรมันนำไป
อืม
หนึ่งศูนย์ นะคะเป็นทางด้านของโคเซ่ล้มตัวยิงด้วยซ้ายเสยตะข่ายเข้าไปเดี๋ยวดูภาพช้า
คือแค่แปดนาทีอะนำไปก่อน
ใช่มาโครอยส์นั้น ผ่านบอลเข้ากลางมาให้โคเซ่ดูยิงจังหวะนี้
โอ้โห
เด็ดขาด หนึ่งศูนย์ นะคะนำนำเร็วเลยตั้งแต่นาทีที่แปดหลังจากนั้นนาทีที่สิบห้าค่ะเยอรมันก็นำห่างเป็น สองศูนย์ ค่ะโคเซ่อีกแล้วนะคะชาร์จจังหวะแรกติดเซฟแต่ว่าก็ตามซ้ำเข้าไปได้
อือหือ คือเอาจนได้ในลูกนี้ สองศูนย์ สิบห้านาทีแรกเท่านั้น
ดูสิจังหวะนี้
คือมันล้มลุกคลุกคลานแต่สุดท้ายเขาก็
ติดเซฟก่อนด้วยนะ
จบสกอร์ได้
ใช่แล้ว อันนี้เซฟแล้วบอลมาเข้าทางนะแล้วก็นาทีที่สามสิบเจ็ดค่ะทางด้านของโอซิลนั้นจ่ายบอลทะลุช่องให้มาโครอยส์นั้นยิงไปติดเซฟแต่ว่าก็ซ้ำแล้วก็ยังไม่เข้าออกไป มาดูจังหวะนี้ค่ะเตะมุมนะคะมาโครอยส์เปิดเข้าไปมูลเลอร์นะมงเข้ากลางให้ทางด้านของเมเตซักเกอร์
โอ้โห
แฟนอาร์เซนอลบอกว่ามีส่วนร่วมแล้ว
ได้ละ ได้ละ
อ่ะเดี๋ยวดูนะจังหวะนี้
เดี๋ยวตั้งมาใหม่
เปิดเข้ามาแล้วก็จัดการมงให้เมเตซักเกอร์ยิงเข้าไป
โอ้โห ทีมเวิร์ก
สามศูนย์
ก็นึกว่าไม่มีอะไร ครึ่งแรกนึกว่า สามศูนย์ เดี๋ยวครึ่งหลังก็เล่นสบายๆไง ที่ไหนได้
ของ ของมันอยู่ที่ครึ่งหลังนี่แหละ
เออ
ก็นำสามศูนย์ดูน่าจะสบายใจได้นะคะแล้วก็นาทีที่ห้าสิบหกค่ะเป็นทางด้านของโอซิลที่พักอกหนึ่งจังหวะก่อนยิงเข้าไปให้เยอรมันนำ สี่ศูนย์
คือเมื่อสักครู่ตอนก่อนช็อตก่อนหน้านี้เกือบได้แล้วนี่เขาก็ทำได้
พี่อายสี่ศูนย์นี่ปิดทีวีนอนแล้วนะ
สี่ศูนย์ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือนาทีที่ห้าสิบหกสี่ศูนย์
<laughs> ดูสบายใจแล้วนะ
เยอรมันก็บอกว่าโอ้ฉันก็เล่นในบ้านด้วยไง
ใช่
ก็มีความสุขแต่
แล้วก็เนี่ยค่ะมาแล้วค่ะสวีเดนนะคะไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่จากอิบราฮิโมวิชนะ
คือก่อนแข่งคนนี้แล้วบอกตัวทีเด็ดแหละ ฉันจะจัดการละ
มันมาเริ่มในช่วงนาทีที่หกสิบนะหกสิบสอง
อืมจังหวะนี้ก็ไม่ล้ำด้วย
พอดีเป๊ะเลยนะจังหวะนี้
คือสูงด้วยงาบอลมาพอดีศีรษะ
และเนี่ยค่ะอีกสองนาทีถัดมาค่ะมาเรื่อยๆนะคะ ทางด้านของมิเชลรู้สึกที่เติมขึ้นมา แล้วก็
Two dangerous moments, these for the German defence.
ยิง มุมนี้ยิงได้ยังไงสุดยอดมากมุมแคบสุดๆสองประตูต่อสี่
Celtic Glasgow
เอาละมันเริ่มเริ่ม
งานเข้าละ
เริ่มหนาวละเริ่มมาละ
It was not offside.
ยิงให้ดูกันนะคะว่าไม่ล้ำนะคะเป๊ะมากจังหวะนี้โหยิงมุมโหสุดยอดอ่ะ
คือมุม
And Götze.
คือก็เจ็บใจตัวเองนะ
ใช่และสวีเดนไล่มาเป็นสามประตูต่อสี่ค่ะจากเอลมาเดอร์นะคะประตูที่สามก็มา
แม่เจ้า <laughs>
แม่บ้านเยอรมนีถึงกับตกใจค่ะบอกว่าเป็นไปได้ยังไง
คือเพื่อนๆบอกเปิดทีวี เปิดทีวี ไม่ได้การแล้วไล่มาแล้ว
ตื่นได้แล้วเนี่ยโอ้โหแล้วก็เนี่ยพอช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายสวีเดนตีเสมอจนได้สี่สี่
โอ้โห เจ็บปวด
แล้วก็เจนนะยิ่งก็ยิงเต็มๆเลยจนปัญญาที่รอยเออร์จะป้องกันเอาไว้ได้และกรรมการก็เป่าหมดเวลาค่ะเสมอกัน สี่สี่ เยอรมันโดนตีเสมอสี่ลูกภายในสามสิบนาทีไงต่อ
อืม ใครจะเชื่อนำไป สี่ศูนย์ น่ะ ครึ่ง ครึ่งแรกเนี่ย
แบ่งกันไปทีมละแต้มนะคะ
ดูดิ ก็คือแบบช็อกกันไปหมด
คือนำสองศูนย์แล้วโดนตีเสมอก็เจ็บแล้วนะนี่สี่
อืม นี่สี่ลูกอะ อ่ะ เยอรมันก็ยังนำอยู่ไปสิบคะแนน สวีเดนก็ตามมานะคะ สามคะแนน
อืม
โอ้ย เจ็บปวดรวดร้าว อ่ะ มาดูในบิ๊กแมตช์ในกลุ่ม ไอ กันบ้างนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันค่ะ สเปนนะคะ ลงสนามนี่ก็พบกับฝรั่งเศสค่ะ ครึ่งแรกนาที ยี่สิบห้า สเปนนำเกือบ อ่ะ เดี๋ยวดูจังหวะนะคะ จังหวะคลุกคลิกคลุกคลิกแล้วก็เอาจนได้ค่ะ สเปนขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เป็นคนที่ยิงคือเซร์คิโอ รามอสนะคะ คือส่งกันหลายจังหวะเลยนะคะ กว่าที่จะได้ประตูนี้มานาทีที่ ยี่สิบห้า เป็นการเปิดของรามอสนะคะ หลุดไปปั๊บ จังหวะแรกค่ะ ยิงไปตอนแรกชนเสาแล้วก็ได้นะที่สุด แล้วก็สเปนได้ลูกจุดโทษค่ะ แต่โอ้โห
อืม
พ่อคุณ อีกแล้วค่ะ เชส ฟาเบกัส ยิงจุดโทษไม่เข้านะคะ คือก็พุ่งปัดไปได้ด้วย มาในครึ่งหลังค่ะ เป็นในช่วงทดเวลาแล้วนะคะ ฝรั่งเศสมา
โอ
ตีเสมอค่ะ
้
โอ้ย
ย
หนึ่งหนึ่งค่ะ โอ้โห ตีเสมอไปนะคะ ก็ทำให้สรุปเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ อืม จบเกมก็เสมอกันเจ้ากันไปหม่งเข้าไปนะคะ ชิรูค่ะ โอ้ คือไม่น่า ไม่น่าจะตีเสมอได้ในช่วงทดเวลานะ สเปนก็เกือบละ นาทีที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็แต้มมาเท่ากันแล้วนะคะ เจ็ดคะแนน
ค่ะนะ
หนึ่งและสองก็ยังสูสีแข่งไปสามนัดเท่ากันเจ้ากันเลย
ใช่แล้ว อ่ะแล้วก็มาดูอีกคู่หนึ่งนะคะที่แข่งกันไม่ได้นะคะเนื่องจากมีสภาพอากาศเข้ามาเป็นอุปสรรคนั่นก็คือคู่ในกลุ่ม
อืม ค่ะ
H ค่ะโปแลนด์พบกับอังกฤษนะคะ ก็ที่กรุงวอร์ซอปรากฏว่า
นี่ไงอิทธิพลของบ้านเราหรือเปล่ามีฝน
เนี่ยพายุเข้าวอร์ซอนะคะ แล้วก็พื้นหญ้าก็เลยแฉะ ทั้งๆที่มีพยากรณ์อากาศแล้วด้วยนะว่าฝนจะตกหนักในเมืองหลวงของโปแลนด์
อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ในกรุงวอร์ซอเนี่ยตัดสินใจว่าก็แม้ไม่ต้องปิดหรอก
ค่ะ อ่า
ดูเดี๋ยวเดินยืนตากฝนเลย
โปรดอ่ะ คือจริงๆอ่ะ
ป่ารอยป่ารอย
คือถ้าเกิดว่าใช้หลังคาสนามนี้เปิดปิดได้ ถ้าปิดได้ก่อนเนี่ย ก็คือคุณก็แข่งได้ไง
คือเราจะสร้างหลังคาไว้ทำไมล่ะคะ
สร้างไว้เพื่อคะอืมอ่า
ใช่ไหม เขาบอกว่าต้องขออนุญาตก่อน ต้องทำเรื่องขออนุญาตก่อนเออทุกคนบอกว่ายน้ำกันเถอะ
นี่ไงทุกคนบอกว่านักฟุตบอลว่ายน้ำนะ เราจะแข่งกบ หนึ่งร้อย เมตร ในแมตช์นี้ไม่ได้นะคะ
อืม
สรุปแล้วก็เลื่อนมาแข่งวันพุธใช่ไหมพุธที่
ค่ะใช่แล้วนะคะ
สิบเจ็ด อืม
วันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา สี่ทุ่มนั่นเอง ตามเวลาในประเทศไทย
อืม
ดีค่ะ ก็
เวลาเวลาดีเวลาดีเลยทีเดียวนะ
เวลาเร็วขึ้น ส่วนคู่อื่นของกลุ่ม H นะคะยูเครนแพ้มอนเตเนโกรไป
ค่ะ
ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ซานมาริโนแพ้มอลโดวาไป ศูนย์ ประตูต่อสอง
อืม
แล้วก็มีผลในโซนยุโรปอื่นๆอีก
ใช่แล้วค่ะ มาดูผลกันเลยนะคะ ในกลุ่ม A ค่ะ โครเอเชียนั้นชนะเวลส์ไป สองศูนย์ นะคะ มาซิโดเนียเอาชนะเซอร์เบียไป หนึ่งศูนย์ เบลเยียมชนะสกอตแลนด์ไป สองศูนย์
อืม
ค่ะ ตารางคะแนนนี่เบลเยียมคือนำอยู่แต่ว่าแต้มเท่ากัน สิบ คะแนนเท่ากับโครเอเชียนะคะ
ค่ะ
ส่วนในกลุ่ม B ค่ะ เช็กเสมอบัลแกเรียไป ศูนย์ศูนย์ และอิตาลีนี่ก็ชนะเดนมาร์กไป สามหนึ่ง ค่ะ ตารางคะแนนในกลุ่มนี้ค่ะ อิตาลีนำเลยนะคะ สิบ คะแนน บัลแกเรียตามอยู่ สี่ แต้มค่ะ
ค่ะ
ส่วนในกลุ่ม D ค่ะ อันดอร่าแพ้เอสโตเนียไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็โรมาเนียแพ้ฮอลแลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ อาร์ วี พี ยิงประตูชัยนะจ๊ะ แล้วก็ฮังการีนั้นชนะตุรกีไป
อืม
สามหนึ่ง ค่ะ ในกลุ่มนี้ค่ะ ฮอลแลนด์โอ้โหนำไปเลยชนะรวดเลยนะคะ สิบสอง แต้มฮังการีมี เก้า คะแนนค่ะ ส่วนในกลุ่ม F ค่ะ รัสเซียชนะอาเซอร์ไบจานไป หนึ่งศูนย์ อิสราเอลนั้นชนะลักเซมเบิร์ก สามศูนย์ และโปรตุเกสนั้นก็ตามตีเสมอไอร์แลนด์เป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะ อ้าว กลุ่มนี้นะคะ รัสเซียนำ สิบสอง คะแนน อิสราเอลเนี่ยอยู่อันดับ สอง นะ เท่ากับโปรตุเกสมี เจ็ด คะแนน ก็มีรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้ต่อเลยค่ะ
นี่ก็โบลิเวียนะคะเอาชนะอุรุกวัยไป
สนุกสนาน
สี่หนึ่ง อุรุกวัยแพ้อีกแล้ว
อืม แพ้สาม ใน สี่ เกมหลังสุดด้วยแต่ว่าประตูนั้นของโซเรสนะ
อะไรกัน
หนึ่งประตูนั้นน่ะ ขอขีดเส้นใต้ไว้อ๋อ
ขอสักประตูเถอะขีดเส้นใต้เอาไว้ เวเนซุเอลาเสมอกับเอกวาดอร์ หนึ่งหนึ่ง นะคะปารากวัยก็ชนะเปรู
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ ชิลีเนี่ยแพ้อาร์เจนตินา
อืม
หนึ่ง ประตูต่อสอง
อาร์เจนตินาเมสซี่ยิงนะ
อ
อ่าสามประตูใน
ืม
สอง เกมภายใน สี่ วันเลย
ใช่แล้ว อ่ะ แล้วก็นี่อาร์เจนตินาให้ดู
นัดกระชับมิตร
ให้ดูตารางคะแนนนะคะตามนี้เลย
อืมอาร์เจนตินา โอ้โห นะ เขาก็ ยี่สิบ คะแนนเอกวาดอร์อันดับ
อืม
สอง โคลอมเบียอันดับที่ สาม ค่ะ
ค่ะ และผลนัดกระชับมิตรแล้วคะพี่ไอคะ
บราซิลเอาชนะเจแปน ญี่ปุ่นไป สี่ศูนย์ เลยนะ เนย์มาร์ทำ สอง ประตูเป็นจุดโทษ แล้วก็กาก้าก็ปิดท้ายนาทีที่ เจ็ดสิบหก ส่วนสิงคโปร์ชนะอินเดียไป สองศูนย์ จ้า
เอาล่ะ แล้วก็มาดูโซนเอเชียกันบ้าง บินกลับมา บินกลับมาฝั่งบ้านเรา
เดินทางกลับมาแข่งได้
ฟุตบอลโลกนะคะ
สบายๆ
รอบคัดเลือกโซนเอเชียค่ะ ในกลุ่ม B นะคะ อิรักกับออสเตรเลียแข่งขันกันที่
อ๋อห้ามผู้ชมเข้าชมใช่ไหมคะ
ที่กาตาร์สนามกลางมา
ล้อเล่น
เดี๋ยวคนนึกว่าจริงนะ ก็เริ่มเกม สาม นาทีค่ะ ออสเตรเลียก็ได้ลุ้นนะคะ จากลูกโหม่งของอเล็กบอสเก้แต่ว่าบอลนั้นหลุดกรอบหลังออกไป
อืม
แล้วรูปเกมเนี่ยก็ยังเป็นออสเตรเลียที่ครองบอลดีกว่า แล้วก็มามีลุ้นอีกในนาทีที่ ยี่สิบแปด ทีมเคฮิล
อุ้ยปัดได้เนาะ
ใช่ แต่ว่าผู้รักษาประตูก็ปัดออกไปได้หมดครึ่งแรกก็เลยเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
อืม
มาดูในครึ่งหลังกันบ้างนะคะ อิรักได้ประตูขึ้นนำไปก่อนอ้าวซะอย่างนั้น
ปะโท อิรักนำ
เป็นการสวนกลับเร็วค่ะ เป็นอาราอับดุลซาร่านั้นยิงผ่านมือทางด้านของมาร์คชวาเซอร์เข้าไป
อุ้ยก็ล้มตัวนะในจังหวะนี้
ไม่ล้มแต่ว่าอย่างที่บอกนะด้วยรูปเกมเนี่ยออสเตรเลียนั้นก็มาได้ประตูตีเสมอจนได้
อืม
ให้เฮกันได้แป๊บหนึ่งจากนาทีที่ เจ็ดสิบสอง นำใช่ไหมอิรักนาทีที่ แปดสิบค่ะแปดนาทีเท่านั้นเองนะ อันนี้ดูภาพช้าเปิดมาจังหวะนี้แล้วก็
เปิดเร็วมาเลยแล้วก็จังหวะ
จัดการ
ยิงเรียด
เรียบร้อย และนี่เป็นประตูตีเสมอจากลูกเตะมุมค่ะ ทีมเคฮิลม้งเข้าไป
อู เข้าฮอตเลย
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อ่ะโล่งละโล่งละตีเสมอได้ละ
หลังจากนั้นอ่ะให้ดูก่อนนะคะดูภาพช้า บอกแล้ววันนี้เราให้ดูกันทุกมุม
นี่ไงเราให้จัดเต็มไง
สองมุม มีอีกมุมไหม
มาขออีกนิดไม่ได้เหรอโกรธนะเนี่ย
ไม่มี นาทีที่ แปดสิบสี่ ออสเตรเลียก็แซงขึ้นมาเป็น สองประตูต่อหนึ่งได้เป็นการประสานงานของสองตัวสำรองนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นทอมสันนั้นหม่งเข้าไป ก็โหดูถ้าถ้าถ้าดีใจนี่จะจะจะตีกันหรือเปล่า ก็ทำให้จบเกมออสเตรเลียเอาชนะอิรักไป สองประตูต่อหนึ่ง แล้วผลอีกคู่ค่ะ โอมานเอาชนะจอร์แดนไป สองประตูต่อหนึ่งนะคะ สกอร์เดียวกันเลย
อืมมาดูตารางคะแนนค่ะญี่ปุ่นก็โหนำนำไปเรื่อยเลยสิบคะแนนนะคะออสเตรเลียนั้นตามมาที่ห้าคะแนนโอมานอยู่อันดับที่สามค่ะ
อืม ค่ะ
มาดูในกลุ่ม เอ กันบ้างนะคะเป็นอิหร่านพบกับเกาหลีใต้ค่ะในคู่นี้นี่ต้องจริงๆต้องให้อดิศรนะเกาหลีใต้เนี่ยในส่วนของภาษาเขาเนี่ย
ใช่ไหมได้เลย
ในครึ่งแรกเดี๋ยวดูเกมนะคะครึ่งแรกเกาหลีใต้มีโอกาสลุ้นทำประตูจากจังหวะนี้ของคิมโบคยงเออชนคานไปเลยนะคะ
คิดถึงพี่แจ็คกี้ขึ้นมาทันที
พี่แจ็คกี้ขึ้นมาเลยในซีรีส์เกาหลีเนี่ยเขาเก่งมากดูค่ะชนคานนะคะกระดอนก็อีกนิดเดียวถ้าไม่มีใครซ้ำอ่ะเออโกรธนะและอีกจังหวะหนึ่งนะคะเกาหลีใต้ยังบุกนะแล้วก็เป็นคนนี้ค่ะก๊อกแคคุยอ่านี่โอเคโอเคไหม
<laughs> สำสำเนียงนี่ต้อง
สำเนียงยังยังไม่ได้ต้องดูซีรีส์เกาหลีคือจบครึ่งแรกนี่ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในครึ่งหลังนี่จังหวะนี้ใบแดงเลยเจอเลยอิหร่านมาเหลือผู้เล่นสิบคนนะคะเป็นมาซูสโซจาอีนะคะโดนใบแดงไล่ออกค่ะโกรธเลยนะแล้วมานาทีเจ็ดสิบห้า
ให้คุณอดิศรเช็ค อืม
สิบคนได้ประตู หนึ่งศูนย์นะอิหร่านน่ะ
สุดยอด
จังหวะยิงเรียกเข้าไปอีกแล้วจาวัดเนกูนัมโอ้คนนี้เก่งมากเลยอ่ะคนนี้
โอ้โหคนนี้ รู้จักชื่อกันเป็นอย่างดี
ดูดิ เนกูนัมอ่ะสิบคนแล้วก็เนกูนัมทำได้นาทีที่เจ็ดสิบห้านะคะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นประตูชัยให้อิหร่านพลิกชนะเกาหลีใต้ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนผลอีกคู่หนึ่งกาตาร์แพ้อุซเบกิสถานไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเป็นผลงานเนกูนัมเกาหลีใต้ก็เลยมีเจ้าเจ็ดคะแนนและอิหร่านขึ้นมาละคะแนนเท่ากันอุซเบกิสถานอันดับที่สามค่ะ
เจ็ดคะแนน เท่าอิหร่านด้วยนะคะ อืม เอาละค่ะ หมดฟุตบอลแล้วนะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
อืม